สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีธนูทุกท่านนี่เป็นคลิปประจำเดือนธันวาคม 2568 แป๊บๆสิ้นปีอีกแล้วนะครับรอบนี้ซอก็ต้องบอกว่าในช่วงปลายปีนี้ก็คงอาจจะมาส่งพลังบวกให้กับชาวราศีธนู แล้วก็ ส่งกำลังใจให้กับชาวราศีธนูเพื่อจะก้าวต่อในปี 69 ที่จะถึงนี้นะครับฉะนั้นรอบนี้เราจะผิดคอนเซ็ปต์ของซอนิดนึงซึ่งเป็นสาย dark side นะรอบนี้จะ dark ให้น้อยที่สุดจริงๆนะฮะต้องบอกงี้จริงๆราศีที่ซ้อหนักอกหนักใจในคำทำนายในสายบวกใน พลังบวกจริงๆเนี่ย มี2ราศีนะ ราศีแรกคือราศีสิงห์ ราศีที่2นี่คือราศีธนู เป็น2ราศีที่ซ้อต้องบอกเลยว่าดาวพฤหัสนั้นอยู่ในทุสถานและแถมชาวราศีธนูเนี่ย พฤหัสก็อยู่ในทุสถานอีก แต่ ซอก็สามารถที่จะหาพลังบวกมาฝากเพื่อนๆจนได้ ไปดูกันนะครับว่าพลังบวกที่ซอจะให้ มันจะ โอเคมากน้อยแค่ไหน ไปดูกันก่อนเลยนะครับว่าดาวเจ้าเรือนตนถึงจะอยู่ในทุสถานอย่างไรก็ตาม แต่การทำมุมสัมพันธ์นั้นเป็นไปทำมุมสัมพันธ์กับดาวหลายๆดวง ไม่ว่าในเรื่องของหน้าที่การงานไม่ว่าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าในเรื่องของโอกาสหรือจังหวะของชีวิตฉะนั้นชาวราศีธนูนะครับต่อให้ตอกซอยแคบแค่ไหน มันก็มีทางออกมันมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ครับ ฉะนั้นชาวราศีธนูไม่ต้องตกอกตกใจโดยเฉพาะ หลังวันที่ 23 ธันวาคมปีนี้เป็นต้นไป บอกได้เลยนะฮะอานิสงส์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูอย่างยิ่งยวดและยิ่งใหญ่ จะเกิดขึ้นอย่างแท้ทรู จริงอยู่ว่าดาวเจ้าเรือนตนตอนนี้มีกำลังเป็นอุดในชะตาตนแต่ด้วยองศามันเป็นทุสถานและมันเป็นพินทุบาท ละไว้ในฐานที่เข้าใจไม่พูดต่อ นะครับแต่ด้วยดวงดาวนั้นมันบ่งบอกถึงไอเดียบ่งบอกถึงโปรเจกต์บ่งบอกถึงความก้าวหน้าและการเติบโตที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูนะฮะ ตั้งแต่ ปลายเดือนที่แล้วแล้วนะฮะปลายเดือนที่แล้วแล้วก็ยังจะต่อยอดไปจนถึงวันที่ 23 ธันวาคมนี้แล้วหลังวันที่ 23 ธันวาคมนี้ยาวไปนู่นจนถึงวันที่ 30 พฤษภาคมปี 69 ชาวราศีธนู จะเป็นชาวราศี5ดาวของจริงรอบนี้ซอให้ของจริงนะครับฉะนั้นรอบนี้ก็ต้องบอกว่านี่คือพลังบวกที่จัดมาเติมเต็มซอก็เป็นคนหนึ่งที่มีอาทิตย์อยู่ที่เรือนธนู นะครับก็ ต้องบอกว่าจริงๆนะฮะดาวอาทิตย์ที่อยู่เรือนธนูเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าดาวนั้นมันเป็นเทวีโชค แต่ซอต้องบอกว่าถ้าถามใจซอนะคำว่าเทวีโชคในใจซอนะฮะซอก็บอกว่างั้นๆแหละ นะฮะอาทิตย์อยู่ที่เรือนราศีธนูเนี่ยมันก็แค่เทวีโชค นะหมอดูท่านอื่นอาจจะมาด่าซอหรืออาจจะบอกว่าเฮ้ยเทวีโชคมันไม่ดีตรงไหน ซอมีทางโหรของซอ ที่คิดว่าเทวีโชคมันคือโชคงันๆแต่ด้วยอาทิตย์นั้นมาเหยียบเรือนอาทิตย์ในชะตาเดิมในชะตาของคนที่มีอาทิตย์อยู่เรือนธนูนะต้องบอกงี้นิดนึง ความฝักใฝ่ ในความก้าวหน้า มันจะบังเกิดฉะนั้นชาวราศีธนูเนี่ยมันมีจุดเด่นอยู่ข้อหนึ่งอยู่แล้ว ชาวราศีธนูเนี่ยด้วยอาทิตย์เนี่ย คนที่มีอาทิตย์อยู่เรือนธนูนะฮะขอเน้นตรงนี้ก่อนคนที่มีลัคนาเนี่ยอาจจะ drop ลงไปนิดนึงนะ คนที่มีอาทิตย์อยู่ที่เรือนธนูเนี่ยซอไม่ได้มองในความเป็นเทวีโชค แต่ซอมองคำว่าดาวอาทิตย์ครับ เพราะดาวอาทิตย์เนี่ยมันคือความก้าวหน้า คือความที่ใฝ่หาความเจริญให้กับตัวเอง หรือเขาเรียกว่าใฝ่ดีแล้วกันนะฮะมองหาความก้าวหน้าและใฝ่ดีให้กับตัวเอง นะแล้วมันมาจากภพไหนอีกมันมาจากภพสุภะอีก ฉะนั้นแค่นี้ซอให้น้ำหนักและให้คะแนนที่ค่อนข้างสูงแล้วครับ สำหรับชาวราศีธนูต่อให้พฤหัสจะอยู่ในทุสถานอย่างไรก็ตามแต่มีตัวเชื่อม มีปลั๊กเชื่อม ฉะนั้นเมื่อมันมีปลั๊กเชื่อมนะฮะเชื่อว่าชาวราศีธนูในเดือนธันวาคมนี้ ไม่แย่เหมือนในเดือนตุลาและพฤศจิกา สอต้องบอกงี้นิดนึงนะไม่แย่เหมือนในเดือนตุลาและพฤศจิกาในเดือนธันวานี้มีความโดดเด่นมากกว่าครับเพราะมีปลั๊กเชื่อม พอมันมีปลั๊กเชื่อมทำให้ชาวราศีธนูนั้นมีความโดดเด่นมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จ ใครที่จะมองไปในเรื่องของการต่างประเทศใครที่จะมองไปเรียนต่อใครที่จะมองไปในเรื่องของการทำงานใครที่จะมองไปในเรื่องของการท่องเที่ยว ซอมองว่าชาวราศีธนูเป็นชาวราศีหนึ่งที่มีโอกาส ซอใช้คำว่ามีโอกาสนะซอไม่ได้การันตีว่าต้องได้ไป ฉะนั้นใครที่วีซ่าผ่าน ซอยินดีด้วยนะฮะส่วนใครวีซ่าไม่ผ่านก็ลองคอมเมนต์มาดูส่วนใครวีซ่าผ่านก็ลองคอมเมนต์มาดูใครที่กำลังจะไปเรียนต่อก็ดีใครที่กำลังจะมองในเรื่องของ การไปทำงานต่างประเทศก็ดีซึ่งซอไม่ได้มองในเรื่องของการท่องเที่ยวสักเท่าไหร่ ทำไมซอถึงไม่ได้มองในเรื่องของการท่องเที่ยวสักเท่าไหร่ นะครับทั้งที่ว่ามันมีกลิ่นไอของร้อนที่ร้อนทางพัดที่นาคาที่อยู่เดือดเนื้อร้อนใจด้วยที่อยู่ที่ทางฉะนั้นหมายว่าคุณก็มีโอกาสที่จะต้องไปด้วยการท่องเที่ยวด้วยสินะครับแต่ซอกลับไม่ให้น้ำหนักมากนักแต่มีโอกาสนะต้องใช้คำว่ามีโอกาสฉะนั้นใครจะไปในมิติหนึ่งมิติใดในเรื่องของการต่างประเทศเนี่ยซอคิดว่าชาวราศีธนูเป็นชาวราศีหนึ่งที่มีโอกาส ซอใช้คำว่ามีโอกาสย้ำคำที่สอง นะฮะฉะนั้นในตรงส่วนนี้เนี่ยชาวราศีธนู โดยเฉพาะลูกๆหลานๆที่กำลังจะเข้ารั้วมหาลัย อ่านหนังสือให้หนักนะฮะอ่านหนังสือให้หนักเพราะว่า ซอบอกเลยว่า คุณต้องอ่านตำราทุกเล่มทุกสำนัก ทุกหน้า บอกได้เลยนะแล้วคุณจะได้ นะโดยเฉพาะใครที่กำลังยื่น portfolio และใครที่กำลังสอบสนามเล็กและสอบตรงอยู่ โดยเฉพาะสนามเล็กกับสอบตรงนะฮะชาวราศีธนูมีลุ้นครับ บอกได้เลยว่ามีลุ้นพอซอบอกแล้ววันนี้เราเอาพลังบวกมาคุยกัน แต่ย้ำอีกรอบคุณต้องอ่านทุกสำนักอ่านหนังสือทุกสำนักในวิชาเดียวกันนะทุกสำนักและทุกหน้า ข้ามไม่ได้ครับคุณข้ามไม่ได้จริงๆ คุณจะต้องให้รายละเอียดตรงนั้นเข้าสมองคุณทุกเม็ดเลยจริงๆแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเพราะว่าดวงดาวนั้นนะครับดาวอาทิตย์ก็มาจากเรือนศุภะแล้วเชื่อมต่อไปถึงดาวศุภเคราะห์ ฉะนั้นการเชื่อมต่อเนี่ยการเรียนต่อในระดับชั้นสูงๆไม่ว่าป.ตรี ป.โทหรือป.เอก ชาวราศีธนู มีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้ามีโอกาสที่จะได้รับผลสำเร็จ นะ ฉะนั้นเป็นอานิสงส์ที่ดีครับรวมไปถึงในช่วงนี้ชาวราศีธนูเนี่ยมีไอเดียดี มีโปรเจกต์ดีมีความคิดสร้างสรรค์ดี ฉะนั้นในความมีโปรเจกต์ดีมีความคิดสร้างสรรค์ดีถ้าคุณเอาไปในเรื่องของการงาน นะครับเช่นคุณทำงาน graphic design นะครับทำงานศิลปะทำงานเกี่ยวข้องกับดนตรีทำงานเกี่ยวกับนาฏศิลป์อะไรเงี้ยหรือแม้แต่ วงเล็บนะแม้แต่คุณทำเรื่องของอาหาร ก็อาจจะคิดสูตรใหม่ๆหรือแบบตกแต่งจานสวยๆคุณเคยเห็น จานอาหารในภัตตาคารหรือในต่างประเทศไหมเขาชอบตกแต่งอะไรสวยๆนะฮะซึ่งจริงๆแล้วคนไทยไม่ค่อยนะฮะเอาข้าวมาโปะนะเอาใส่ถ้วยแล้วข้าวมาโปะราดกะเพราใส่จบละไข่ดาวแปะ แต่รอบนี้คุณอาจจะคิดสูตรอะไรออกมาเลิศๆนะฮะเลิศๆเลยนะแล้วหรืออาจจะ ได้สูตรมาใหม่อะไรเงี้ยนะฉะนั้น มันก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องมองหาความก้าวหน้าและมองหาช่องทางสอบอกแล้วนะฮะถึงมันจะเป็นทางที่ตีบตันอย่างไรก็ตาม แต่คุณก็ยังมีแนวโน้มที่จะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เพราะหลังวันที่ 23 ธันวาไปแล้วนะฮะบอกได้เลยว่าชาวราศีธนูรอบนี้ 5 ดาวของจริงนะอ่ะฉะนั้นก็เป็นเหตุและเป็นผลนะครับที่ชาวราศีธนูนั้นจะได้รับอานิสงส์ที่ดีรวมไปถึงนะครับทีนี้เราบอกแล้วว่าให้ลูกๆหลานๆที่เป็นชาวราศีธนูลัคนาธนูเนี่ยจะมองในเรื่องของการเรียนเข้ารั้วมหาลัยอะไรก็เป็นผลดี แต่ในทางกลับกันครับ ใครที่อายุมากๆแบบซ้อนะครับหรืออาจจะ รุ่นพ่อเป็นรุ่นพ่อรุ่นอะไรแล้วนะฮะรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้ว ลูกหลานกำลังจะเข้ารั้วมหาลัยก็แอบจะมีข่าวดี ซ้อใช้คำว่าแอบจะมีข่าวดีนะ ฉะนั้นได้อะไรเรียนไปก่อนลูกเราจะได้คณะอะไรได้มหาลัยเรียนไปก่อนครับส่วนจะซิ่วปีหน้าก็ค่อยว่ากัน นะฉะนั้นชาวราศีธนูก็ไม่ต้องตกอกตกใจไปนะฮะทั้งตัวคุณเองที่จะต้องเรียนนะลูกๆหลานๆท่านใดที่จะเข้ารั้วมหาลัยก็ไม่ต้องตกอกตกใจไปได้อะไรเอาไปก่อน ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ค่อยซิ่วนะครับส่วนใครที่เป็นพ่อเป็นแม่แล้วลูกหลานของเราก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ารั้วมหาลัย นะฮะทำให้เราภาคภูมิใจทำให้เราดีใจทำให้เราปิติ ฉะนั้นในตรงส่วนนี้นะครับก็ยินดีกับชาวราศีธนูด้วยที่อาจจะแอบมีข่าวดี นะฮะรวมไปถึงนะครับท่านใดที่ ลูกเต้านะครับ จะอยู่ในวัยทำงานหรืออะไรก็ตาม ก็แอบจะมีความก้าวหน้าด้วยเช่นกัน ต้องบอกเลยนะฮะลูกเต้าเราก็แอบมีความก้าวหน้า นะหรืออาจจะ เขาเรียกว่ามีความสำเร็จในชีวิตดีกว่านะฉะนั้นพอลูกเต้าเรามีความสำเร็จมีความก้าวหน้าเราก็ยินดีกับเขาไปด้วยนะฮะก็ทำให้ชาวราศีธนูทุกคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ก็แอบปลาบปลื้มใจในความสำเร็จของลูกนะฮะไม่ว่าลูกคุณจะอยู่ในวัย3ขวบ5ขวบ10ขวบ20ปี30ปี เขาก็คือลูกคุณ นะฮะเขาจะเอานำเรื่องปิติยินดีนะส่วนเรื่องปวดหัวมันมีแน่ล่ะแต่ซ้อมไม่พูดถึงนะฮะบอกแล้วว่าวันนี้เราจะเอาด้านบวกมาคุยกัน ฉะนั้นใครที่มีลูกมีเต้าก็ไม่ว่าลูกคุณจะอยู่ในวัยไหนนะครับก็ แอบจะ ทำให้คุณยิ้มออกนะฉะนั้นก็ดีใจด้วยกับชาวราศีธนูทุกท่านนะครับที่ลูกเต้าของเรานั้นมีความก้าวหน้าและตัวเราเองก็มีความก้าวหน้า ต้องบอกเลยนะฮะรวมไปถึงนะฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความเมตตาฮะเฮ้ยดาวพฤหัสอยู่ทุตสถาน ไอ้หมอซ้อจะอวยก็อวยกันดู องศาดาวนิดนึงดูแล้วครับ จริงๆ ดูแล้ว นะฮะตั้งแต่วันที่6ธันวาไปเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่จะอวยยศอวยศักดิ์ชาวราศีธนูนะฮะ เฮ้ยมันอยู่เรือนทุสถานนะอยู่เรือนมรณะนะ เอานะเชื่อซ้อเถอะนะครับฉะนั้นชาวราศีธนูเนี่ยจะมีความสำเร็จมีความก้าวหน้านะได้รับการอวยยศอวยศักดิ์ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่และได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ นี่ไม่ได้อวยกันแบบไม่ได้ดูหลักโหราศาสตร์นะฮะนี่ดูหลักโหราศาสตร์มาแล้วหมอดูท่านอื่นไม่ต้องคอมเมนต์มานะครับเพราะซ้อดูแล้วนะฮะนะองศามันได้จริงๆครับหมอดูท่านอื่นนะครับลองพินิจพิจารณานิดนึงท่านจะเห็นเหมือนที่ซ้อเห็น นะฮะซ้อไม่ได้อวยมั่วๆแล้วไม่ได้อิงหลักโหราศาสตร์ซ้ออวยแบบอิงหลักโหราศาสตร์จริงๆว่าชาวราศีธนูจะได้รับการอวยยศอวยศักดิ์นะฮะอาจจะไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะฮะซ้อต้องเน้นตรงนี้นิดนึงว่ายังไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยต้องไปรอลุ้น ต้นปีหน้า ต้องบอกเลยหลังวันที่23ธันวานี้อันนี้อวยยศอวยศักดิ์แน่นอน แต่รอบนี้อย่างไรเสียในเดือนธันวาคมหลังวันที่6นะต้องเน้นนิดนึงหลังวันที่6ธันวาไปแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นผู้หลักผู้ใหญ่นั้นจะเมตตา ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ มอบโอกาส มอบงาน มอบโปรเจกต์ให้ไปทำ แล้วชาวราศีธนูก็จะสามารถด้วยเช่นกัน และไปดูในเรื่องของลูกหลานอีกลูกหลานของเราก็ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ด้วยเช่นกันอ้าวชาวราศีธนูทำไมดีจังตัวเองก็ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ลูกเราก็ยังได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่อีกจริงตามนั้นครับบอกได้เลยนะฮะ รวมไปถึงดาวปุตตะของชาวราศีธนูมีกำลังเป็นอุจจาวิราชในชะตาตน นะหมอดูท่านอื่นอาจจะ เม้นซ้อมาอีกว่า ไม่เห็นเหรอมันอยู่กับดาวเสี้ยมศัตรูเห็นเต็มสองตาฮะว่ามันอยู่กับดาวเสี้ยมศัตรูแต่ซ้อยืนยันตามนั้นฮะว่าลูกหลานของชาวราศี ธนูถ้าไม่ดื้อไม่ซนจนเกินไปนะตรงนี้ dark นะตรงนี้ dark ไม่คุย ต้องบอกว่า ลูกหลานของชาวราศีธนูก็จะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นกันครับ แล้วยิ่งหลังวันที่23ธันวา ดาวพฤหัสจะเล็ง180องศาแก่อาทิตย์ในชะตาของชาวราศีธนูและเล็งลัคนาในชะตาเฮ้ยไอหมอซ้อมันเป็นปะนะเว้ย เฮ้ยต่อให้มันเป็นปะมันก็มีกำลังเป็นอุจจาวิราชจ้าฉะนั้นในความเป็นอุจจาวิราชนะฮะซ้อต้องบอกงี้นิดนึงชาวราศี ดาวพฤหัสนะในความรู้สึกซ้อ ดาวพฤหัสถ้าไม่อยู่ในทุสถานและไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่แย่จริงๆมันไม่แย่ นะฮะโดยประสบการณ์ซ้อจริงๆนะมันไม่แย่นะฮะ แล้วมันต่อให้มันมีกลิ่นไอของความเป็นปะแต่มันก็มีกลิ่นไอของความเป็นอุจจาวิราชและเล็ง180องศาแก่อาทิตย์และลัคนาในชะตาตน ฉะนั้นหลังปีใหม่ ชาวราศีธนูน่าจะเป็นชาวราศีต้นๆที่หมอดู ทุกสำนักให้5ดาว รอบนี้ซ้อให้ด้วยนะฮะให้ด้วยเช่นกันฉะนั้น มีแต่ข่าวดีที่รอชาวราศีธนูอยู่ไม่ว่าตัวเองที่จะมีความก้าวหน้าความสำเร็จผู้หลักอวยยศอวยศักดิ์ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาลูกหลานของเราก็ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ด้วยเช่นกัน รวมไปถึงมีความก้าวหน้านะครับแก่ชะตาตนฉะนั้น มันโชคดีอะไรกี่เด้งขนาดนั้นนะ มันกี่เด้งอ่ะมันหลายเด้งเลยนะสำหรับราศีธนูนะฮะฉะนั้นวันนี้เรามาส่งพลังบวกกันแบบรัวๆนะซอต้องบอกเลยว่าจริงๆว่าราศีธนูเนี่ยซอ ดูกระดานโหนนานมากกว่าจะทำคลิปพอซอไลฟ์สดโทษทีซอเป็นการที่ คุยสดเลยนะไม่มีสคริปต์ ตรงนี้ไม่เป็นแค่กระดานโหนนะฮะไม่ใช่สคริปต์ที่ซอก้มดูเนี่ยไม่ใช่สคริปต์ไม่ใช่กระดาษ ฉะนั้น ซอด้นสด บอกได้เลยว่าด้นสดไม่มีสคริปต์นะฉะนั้นซอพินิจพิจารณาแล้วว่าชาวราศีธนูหรือลูกหลานชาวราศีธนูนั้นจะได้รับการ เมตตา ความรักความใคร่ และมีความสำเร็จในชะตา ยินดีด้วยครับยินดีด้วย ไม่ว่าคุณจะอาทิตย์หรือลัคนาอยู่ที่ธนูนะได้หมดแล้วซอเองก็เป็นคนที่มีอาทิตย์อยู่ที่เรือนธนูนะครับก็ได้อานิสงส์นั้นด้วยเช่นกันไปดูเรื่องเงินเรื่องทองแล้วกันนะฮะดาวการเงินนั้นนะครับ ก็วันนี้มาส่งพลังบวกเนาะเราไม่พูดพลังลบ จริงๆเราไม่พูดพลังลบ ชาวราศีธนูนะครับในเรื่องเงินเรื่องทองคาดหวังได้ครับมีกำลังเป็นเกษตรเรือน2อยู่ในเรือนราศีกุมซึ่งก่อนรัชกาลที่4เนี่ย นะฮะถ้าซอจำไม่ผิดในเรื่องของบทความนะก่อนรัชกาลที่4เนี่ยยังไม่มีการบัญญัติ ดาวราหู นะฉะนั้นตอนนั้นดาวเสาร์จะครอง2เรือนเหมือนดาวพุธดาวพฤหัสอะไรเงี้ยเหมือนดาวอังคารดาวศุกร์เงี้ยจะครองอยู่2เรือนฉะนั้นดาวเสาร์นั้นครองอยู่ที่เรือนราศีกุมก็เป็นเกษตรเรือน2แถมไปสัมพันธ์ถึงดาวคู่มิตรคือดาวราหูใหญ่ ฉะนั้นเงินทองใดๆที่จะเข้ากระเป๋าชาวราศีธนู บอกได้เลยว่าคือเม็ดเงินก้อนโต นะฮะเป็นเม็ดเงินก้อนโตซึ่งจริงๆแล้วซอต้องบอกว่ามันมีแนวโน้มในเรื่องของโชคลาภ นะมีแนวโน้มในเรื่องของโชคลาภฉะนั้นจริงๆเนี่ยซอมองนะฮะหลังวันที่23ธันวาคมไปนะ จนถึงวันที่13กุมภาพันธ์ปีหน้าชาวราศีธนูน่าจะมีการอวยยศอวยศักดิ์ครับ บอกได้เลยมีโอกาสอวยยศอวยศักดิ์แน่นอนสำหรับราศีธนู ฉะนั้นก็นี่ก็พลังบวกอีกด้านหนึ่งสำหรับเรื่องเงินเรื่องทองนะครับส่วนในเรื่องของกิเลสเรื่องของอะไรมันเป็นสาย dark ซอไม่พูดถึงอยากรู้ไปฟังคลิปเก่าๆนะ ฉะนั้นในตรงส่วนนี้ก็มาพูดถึงพลังบวกว่าชาวราศีธนูเนี่ยมีโอกาสได้เงินได้ทองก้อนโต แล้วได้เงินได้ทองก้อนโตมาจากไหนนะครับซอต้องบอกว่าหลังวันที่23นะหลังวันที่23ธันวาคมเนี่ย ซอมองว่าเงินก้อนโตที่จะได้มานั้นมีเหตุและมีผล อยู่ในเรื่องหลักๆอยู่ในเรื่องของ การขายที่ขายทางขายรถขายบ้านหรือทำเรื่องกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถอะไรเงี้ยมองไปในด้านนั้นมากกว่า แต่ถ้าหลังแต่ถ้าเป็นช่วงวันที่6ธันวา6ธันวาจนถึงวันที่23ธันวา ซ้อมองว่าเงินทองใดๆที่จะเข้ากระเป๋าชาวราศีธนู นะครับ ซ้อไปมองว่ามันมีโอกาสที่ลูกหลานของชาวราศีธนูที่ประสบความสำเร็จ จะ กตัญญูและ เอาเงินเอาทองมายัดใส่มือชาวราศีธนู นะฮะส่วนใครที่ยังอยู่ในวัยรุ่นวัยฉกรรจ์ที่ยังไม่มีลูกไม่มีเต้าหรือลูกเต้าฉันยังเล็กอยู่ลูกฉันจะเอาเงินที่ไหนมายัดใส่มือฉันอะไรเงี้ยมันยังมาแบมือขอเงินฉันอยู่เลยอันนี้ตรงนี้ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะครับก็เอาว่าลูกหลานท่านใดที่ทำมาหากินแล้วนะครับทำงานทำการแล้ว ก็มีโอกาสมายัดใส่มือพ่อแม่นะครับเช่นโอ้ยปีใหม่แล้วแม่เอาไป กินข้าวกินขนมอยากซื้อกระเป๋าอยากซื้อรองเท้าแม่ไปซื้อนะอะไรเงี้ย หรือแบบเอ้ยเอาเงินมายัดใส่มือพ่อเงี้ยพ่ออยากไปช้อปปิ้งอะไรพ่อก็ไปซื้อนะเสื้อผ้าอยากไปรับซื้อใส่รับปีใหม่ใส่รับตรุษจีนอะไรเงี้ยมันก็จะมีกลิ่นไอตรงนั้นนะฮะในช่วงวันที่6ถึงวันที่23ธันวา นะมันก็จะมีอานิสงส์มาจากลูกเต้า นะฉะนั้นก็โอเคไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนนะครับในเรื่องเงินเรื่องทองมันก็มีกำลังเป็นเกษตรเรือนสองและแถมอยู่กับดาวคู่มิตรใหญ่ ฉะนั้นการที่จะได้เงินก้อนโตหรือการที่จะได้โชคลาภใหญ่ๆในดวงชะตาตนนั้นก็แอบมี นะรวมไปถึงนะครับในตรงส่วนของดวงดาวในเรื่องของเงินเนี่ย ต้องบอกงี้นิดนึงหลังวันที่23เนี่ยมันจะมีอานิสงส์อย่างแรงกล้า จริงๆนะฉะนั้นหลังปีใหม่นะหลังปีใหม่น่าจะมีข่าวดีมาคุยกันเยอะกว่านี้ ไปดูเรื่องของหน้าที่การงานในดวงชะตาตนกีนี้ซอบอกแล้วเนาะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะไม่ถึงขั้นอวยยศอวยศักดิ์อาจจะไม่ถึงขั้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้กับคุณ แต่การมอบหมายหรือความไว้เนื้อเชื่อใจหรือ การเรียกใช้งาน นะครับก็จะเป็นผลหรือถ้าจะพูดภาษาแบบเด็กวัยรุ่นทุกวันนี้เขาเรียกว่าลูกรักแล้วกัน นะจากที่หมางเมินจากที่ ไม่สนใจจากที่แบบเอ้ยอะไรเงี้ย ก็จะให้น้ำหนักและก็ ให้ความสำคัญกับชาวราศีธนูเป็นเบอร์ต้นๆในที่ทำงาน และยิ่งหลังวันที่23ธันวานะฮะซ้อมองเรื่องของการอวยยศอวยศักดิ์ในครึ่งปีหน้าอย่างเต็มที่ บอกได้เลยว่าชาวราศีธนูจะประสบความสำเร็จเบอร์ต้นๆนะฮะถ้าจะเทียบกันแล้วซ้อให้ จริงๆอ่ะไม่น่าเกิน top 3อ่ะนะฮะ top 3นะฮะ3อันดับแรกราศีธนูต้องได้แน่นอนนะฉะนั้นตอนนี้ตลอดทั้งเดือนธันวาผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณกับดวงชะตาตน ให้ความเมตตาให้ความรักใคร่ในเรื่องของหน้าที่การงานฉะนั้นพอให้ความเมตตาให้ความรักใคร่ในเรื่องของหน้าที่การงานก็มีโอกาสที่ชาวราศีธนู จะได้รับอะไรดีๆในเรื่องของหน้าที่การงานและก็อย่างที่บอกนะมันมีความก้าวหน้ามีดาวแห่งความก้าวหน้าในดวงชะตาตนฉะนั้นชาวราศีธนูก็จะมีความก้าวหน้าในชะตาด้วยเช่นกัน ไปดูเรื่องของความรักความใคร่นะครับ ดาวปัตตนิอยู่วินาศในชะตาตน ในทางหลักโหราศาสตร์ก็กล่าวอ้างว่าห่างเหินห่างไกลและไม่เข้าอกเข้าใจกัน แต่ซ้อเห็นมุมองศาบางองศานะครับ ยังเป็นผลดี แต่ต้องบอกงี้มันมีสาย dark อ่ะมันมีคำทำนายสาย dark ซึ่งซ้อจะไม่พูดถึงแล้วกันวันนี้ ก็คงไปพูดถึงในข้อดีว่าเฮ้ยชาวราศีธนูเนี่ย ซ้อไม่ได้มองเรื่องเตียงหักไม่ได้มองเรื่องทะเลาะถ้าจะทะเลาะมีเรื่องเดียว ชาวราศีธนูไม่อยู่ในครรลองที่ถูกต้องมีกิ๊กมีกักไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายไม่ว่าคุณจะเป็นเพศทางเลือกคุณจะทำตัวซุกซนและออกนอกลู่นอกทาง ฉะนั้นถ้าท่านใดอยู่ในครรลองที่ถูกต้องนะครับผัวเดียวเมียเดียวมีแฟนแค่คนเดียวรักเดียวใจเดียวซอก็คิดว่านะครับดาวนั้นยังสัมพันธ์และเอื้อประโยชน์กันความไม่เข้าอกเข้าใจหรือการห่างเหินนั้นก็อาจจะมีบ้างอะไรบ้างนะครับด้วยหน้าที่การงานไหมด้วยอะไรไหมนะครับก็อาจจะแอบมีบ้างแต่โดยภาพรวมในเรื่องของความรักความใคร่ชาวราศีธนูก็ไม่ได้ดูแย่แต่ด้าน dark มันมีนะแต่ซ้อมไม่พูดฉะนั้นจะพูดแค่ว่าคนที่ไม่อยู่ในครรลองด้าน dark จะเล่นงานชาวราศีธนูเจ็บปวดพอสมควรขอ
ราศีธนู ฟ้ากำลังเปิดทางให้เธอไป